แต่คำหมื่นของเรานะคะโอ้มีคะแนนด้วยนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ มีคะแนน สิบยี่สิบคะแนนก็มีค่านะคะแม่แม่ทุกๆท่านนะคะ มีข้าวมีคะแนนสำหรับคำหมื่นของเรานะคะ รับได้ทุกอย่าง สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพังคำหมื่นนะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้เข้ามาในหมู่บ้านเลย โอ้ เจอคู่อริเจ๊หมื่นเยอะแยะเลยนะคะ ดูนะคะ เจ๊ของเราก็หมุนซ้ายหมุนขวานะคะ คู่อริของเราก็เห่าอยู่แต่ในบ้านนะคะ ไม่กล้าออกมานะคะ ดูดูนะคะ ยืนมองคนสวยนะคะ ยืนมองเจ๊อ้วนของเรานะคะ โอ้ ได้กินกล้วยแล้ว ดูดูดูขนาดกินกล้วย มีคู่อริอยู่ข้างๆนะคะ แม่แม่ดูดู ดูหาง <laughs> ใช้ทุกส่วนนะคะ เป็นอาวุธ สู้กับคู่อริของเจ๊หมื่นนะคะ แม่แม่ วิ่ง <laughs> มาดูบรรยากาศในหมู่บ้านกันนะคะ แม่แม่ทุกๆท่านนะคะ ว่าวันนี้จะเป็นยังไงว่าเราจะหมานหรือไม่หมานนะคะ วันนี้ วันนี้วันเสาร์นะคะ ดูนะคะ เดินซอยนี้เจ๊คุมนะคะ เต็มถนนเลย บ้านท้ายใหญ่ๆ บ้านท้ายอ้วนๆ เป็นใครไม่ได้ เป็นเจ๊หมื่นนะคะ ควันโต้งโฆษณาหน่อย แม่แม่ไปไหนหมด เวลาอยู่มีแต่ป่ากล้วยพูดเสียงดังนะคะ แม่แม่ควันโต้งนะคะ ยืนมองเจ๊ของเราเป็นแถวเลยนะคะ น้องหมานะคะ โอ้ เสียงผายลม โอ้มาเจอแล้วน้องไพได้ยินเสียงว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน เรามาลุ้นกันนะคะ เจ๊เหมือนจะได้อะไรนะคะ เราเจอคุณแม่แล้วนะคะ คุณแม่ท่านบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊อ้วนของเราก็ยืนจอดจึกเลยนะคะแม่แม่ สงสัยเคยได้กินว่าคำว่าจอดนี่คือต้องได้กินข้าวเหนียวนะคะ โอ้คุณแม่ท่านจะมาทำบุญกับเจ๊หมื่นนะคะโอ้ได้พริกแดงด้วยวันนี้ขอ โอ้ขอบคุณคุณน้าผู้ใจดีนะคะ ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ปราศจากโรคภัยบุญรักษาเทวดานะคะ ขอบคุณค่ะ นี่นะขอให้คุณน้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงที่เมตตาคำเมินนะคะ โอ้คุณแม่นี่นะคะชมหน้าคุณน้าผู้ใจดีนะคะ ขอบคุณท่านอีกครั้งนะคะ โอ้ข้างหน้ามีข้าวเหนียวด้วยนะคะ โอ้มีข้าวเหนียวปั้นใหญ่เลย โอ้ขอบคุณข้าวเหนียวร้อนๆจากคุณแม่นะคะ ท่านใจดีท่านเมตตา ให้คะแนนคำหมื่นแล้วก็ให้ข้าวกับคำหมื่นด้วยนะคะ ใจดีมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ โอ้เจ๊อ้วนของเราได้กินทั้งข้าวได้ทั้งคะแนนนะคะ โอ้คุณยายนะ จับหน่อยจับหน่อยคำหมื่นให้จับมือหน่อย เหมือนซุปตาเหมือนที่แม่แม่ว่าเลยนะคะ ทุกท่านที่ผ่านไปผ่านมาต้องขอจับมือนะคะแม่แม่ ซุปตาอ้วนนะคะแม่แม่ ดูบั้นท้าย บางท่านนะคะ ท่านบอกว่าข้าวเหนียวร้อนๆเอาปิ้งไก่ไก่ย่างด้วยอย่างนี้ไหมโอ้น้องไผ่เลยบอกว่าอย่าอย่าใส่ไก่ย่างให้กับคำหมื่นนะคะคำหมื่นของเราไม่กินไก่ย่างนะคะ กินแต่แค่ข้าวเหนียวนะคะแม่แม่บางท่านท่านก็บอกว่าอาจจะกินเหมือนคนซื้อไก่ย่างให้ด้วยนะคะแม่แม่ แต่เจ๊อ้วนของเราถ้าได้กินไก่ย่างหรือว่าได้กินอาหารในข้าวจะไม่ยอมกินข้าวเลยนะคะแม่แม่เปื้อนกับข้าวไม่ยอมกินเลย จะไม่ทานเหมือนคนทานเฉพาะข้าวที่ยังไม่แปรรูปข้าวเหนียวนึ่งธรรมดานะคะ นี่คุณน้าท่านรอใส่บาตรเจอคำหมื่นใส่บาตรคำหมื่นก่อนเลย นี่นะคะ วันนี้เจอผู้ใจดี เยอะท่านมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ท่านเชื่อและความเชื่อและความศรัทธานะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เมตตาคำหมื่น ใส่บาตรกับคำหมื่นแล้วก็ขอพรจากคำหมื่นด้วยนะคะ ถึงทีมงานเราจะไม่ได้ขายวัตถุมงคลนะคะ แต่คำหมื่นของเราได้กินข้าว ก็ดีใจแล้วนะคะแม่ๆทุกๆท่านนะคะ โอ้ได้ของกินจากเด็กๆแล้วนะคะ ได้แตงโมได้อ้อยนะคะ นี่นะคะ ระหว่างเราเดินข้างถนนนะคะ เจอคุณพี่ใจดีนะคะ เมตตาให้กับคำหมื่นนะคะ ถามหาอ้อหาอ้อยนะคะ แต่เราไม่มีอ้อยเราไม่ได้ขายอ้อย ท่านก็เลยให้คะแนนกับคำหมื่นไปซื้อกล้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณผู้ใจดีมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาคำหมื่นนะคะ นี่นะคะโอ้มีคุณพี่ใจดีอีกท่านนะคะ โอ้ขอจับหน่อยจับหน่อยคำหมื่น ทั้งกินทั้งรับคะแนนนะคะแม่แม่รับได้ทุกอย่างนะคะ ทำเพื่อครอบครัวนะคะ นี่นะคะโอ้ ได้ข้าวเหนียวเพียบเลยจากเด็กๆนะคะแม่แม่ดีใจนะคะทำไมคำหมื่นชอบเด็กนะคะแม่แม่ดูแบบนี้นะคะจะรู้เลยนะคะ เพราะว่าคำหมื่นได้ทานอาหารกับเด็กๆในหมู่บ้านนะคะ ได้ยินเสียงเด็กๆเรียกแจ้วแจ้วแจ้วเสียงอย่างนี้คำหมื่นของเราจะจอดรถจะจอดเลยนะคะแม่แม่เพราะว่าเคยได้กินข้าวเหนียว เคยได้กินกล้วย เคยได้กินอ้อยนะคะ อ้าว รับข้าวหมดแล้วเดินต่อเลยนะคะ นี่นะคะโอ้ คุณน้าท่านขายกับข้าวนะคะ ท่านเห็นคำเมิน ให้อีกแล้วนะคะ ข้าวเหนียว แม่แม่ท่านใดอยากกินข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ มาออนทัวร์กับคำหมื่นได้เลย ตอนนี้คำหมื่นเดินสายกินอย่างเดียวนะคะ นี่นะคะ คำหมื่นของเราก็เดินต่อนะคะแม่แม่มีข้าวเหนียวตรงไหนคำหมื่นจะจอดตรงนั้นนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศในหมู่บ้านนะคะ ที่น้องไผ่เองได้ถ่ายคลิปให้แม่ๆทุกท่านได้ชมกันนะคะ ว่าบรรยากาศในหมู่บ้านแต่ละครั้งจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะเออเจอของกินอีกแล้ว กลัวนะคะ เพราะว่าเจ๊หมื่นของเราตัวใหญ่ทุกท่านก็ ทุกท่านก็กลัวนะคะ แต่คำหมื่นของเรานะคะโอ้มีคะแนนด้วยนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ มีคะแนน สิบยี่สิบคะแนนก็มีค่านะคะแม่แม่ทุกทุกท่านนะคะ มีข้าวมีคะแนนสำหรับคำหมื่นของเรานะคะ รับได้ทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวหรือว่าคะแนนนะคะ ทำให้ทุกท่านไม่ผิดหวังนะคะ นี่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ นี่คำหมื่นของทุกๆท่านเก่งมากๆเลยนะคะ ทำให้น้าๆนะคะ ต้องได้ล้วงกระเป๋าทุกๆท่านนะคะ <laughs> โอ้ยมีเสียงด้วยดีใจนะคะ กลัวแต่ก็อยากจับคำหมื่นอยากสัมผัสคำหมื่นนะคะแม่ๆเพราะว่าใครๆก็อยากจับ มือซุปตาของแม่ๆทุกๆท่านนะคะ เพราะว่าซุปตาตัวอ้วนนะคะ ใครเห็น ไม่มีว่าจะไม่อยากสัมผัสนะคะ แต่ทุกท่านก็อาจจะมีกลัวบ้างนะคะ นะคะโอ้ข้าวเหนียวปั้นใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ โอ้หมู่บ้านนี้นะคะ ท่านใจดีทุกๆท่านเลยนะคะคำหมื่นเดินเข้ามาในหมู่บ้านตั้งแต่แรกนะคะ ได้ทานข้าวเหนียว มีข้าวเหนียวข้างหนึ่งมีคะแนนข้างหนึ่งนะคะแม่แม่โอ้รู้สึกว่าหมู่บ้านนี้ท่านเมตตาน้องช้างนะคะ โอ้ท่านอยากถ่ายรูปนะคะ จับสัมผัสถ่ายรูปกับคำหมื่นได้เลยนะคะ คำหมื่นของเราก็จะยืนให้บริการแบบนี้นะคะ ทุกท่าน ก็ขอถ่ายรูปกับคำหมื่น โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ดูน้องหมา โอ้ น้องหมายืนดูเจ๊อ้วน <laughs> โอ้ โอ้ คำหมื่นบอก มองอะไร มองคนสวยใช่ไหม โอ้ คำหมื่นบอกไม่แน่จริงนี่หว่าออกมาเลย ตัวเล็กๆนะคะ ยืนหน้าเรียงหน้ากระดานเลยนะคะ ดูดูมองเจ๊หมื่นดู ดู ตัวเล็กๆบังอาจเห่าเจ๊อ้วนของเรานะคะ อยากจับนะคะ ทุกท่านอยากจับแต่ก็กลัวนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศในหมู่บ้านก็เป็นแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้เองนะคะ น้องไพเองก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปขอบคุณทุกการติดตามของทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพังคำหมื่นนะคะสำหรับวันนี้น้องไพเองก็ต้องขอปิดคลิปปิดไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ